Geometric Pattern Adobe Illustrator ออกแบบแพทเทิร์นลวดลายเรขาคณิตนะครับ ทั้งสองรูปแบบนี้คือใช้แบบอันเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแนวตั้ง อันนี้จะเป็นแนวนอนนะครับ ก็ออกแบบด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับ ที่บอกว่าแนวตั้งก็คือลักษณะของแบบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ในหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วเราก็ไปจัดการวางในแพทเทิร์นนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ดูกันดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มจาก Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นนะครับก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Polygon Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเกิด หน้าต่างขึ้นว่า Polygon นะครับ ตรงนี้ตรง Radius พี่จะป้อนค่าที่ หนึ่งร้อย พิกเซลนะครับ ตรงไซส์พี่จะลดเหลือแค่สามนะครับ จากนั้นก็กดโอเค เราก็จะได้สามเหลี่ยมนะครับ ที่เป็นแบบนี้ สามเหลี่ยมอันนี้พี่จะเลือกพื้นเป็น None แล้วก็ เส้น stroke เป็นสีดำ stroke มีความหนาที่หนึ่ง point นะครับ จากนั้นพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Line Segment นะครับ มาเลือกดึง สร้างเส้นตรงหนึ่งเส้นให้มันเฉียงๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเส้นตรงเส้นนี้นะครับ ก็จะมีความหนาที่สิบ point มาที่ Zoom to ซูมเข้ามาใกล้ๆ จากนั้นเราก็ใช้ คลิกเลือก เส้นตรงเส้นนี้แล้วก็มาวาง ให้มันอยู่ด้านใน เนี่ยครับ ให้มัน พอดีกับเส้น แบบนี้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเมื่อวางแล้วนะครับ เราก็เลือกเส้นเอาไว้ มือขวาเอ่อมือซ้ายกด Shift Alternate นะครับ มือขวาก็คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ เป็นการ ดึงลากดึงลากวัตถุเส้น เส้นตรงเส้นนี้มาเพื่อเป็นการ Copy นะครับ ดึงลากมาให้เป็น ห่างสักระดับหนึ่งในจุดที่เราต้องการแล้วก็ปล่อยมือ หลังจากนั้นก็ Ctrl D Ctrl D แล้วก็ Ctrl D จนเต็มนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้เส้นที่เป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ มาที่ Object มาที่ Expand ตรงนี้ Pick Fill กับ Stroke แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นนะครับก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder ตรงนี้เซตค่าเป็น None หลังจากนั้นใช้เครื่องมือ Shape Builder ดึงลาก ดึงลากลงมาแบบนี้ แล้วก็ลากไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ลูกศรสีดำนะครับ selection tool คลิก คลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ สั่ง ungroup หลังจากนั้นเราก็มาเลือกตรงเส้นพวกนี้นะครับ เลือกอันที่หนึ่งแล้วก็กดชิปค้างไว้ ก็เลือกอันที่สอง เลือกไปจนหมดนะครับ เลือกแต่ละอันจนหมด จากนั้นเมื่อเลือกจนหมดแล้วก็ Ctrl X เป็น Edit Cut นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง Ctrl V เป็นการเพจ แล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ ดึงมันออกมาไว้ข้างนอกแบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้ Selection Tool เลือกพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ delete ทิ้งไป อันนี้เราก็มาเลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้นะครับ จากนั้นก็เข้ามาเลือกที่ Reflect Tool นะครับ โดยปกติ Reflect Tool จะอยู่รวมกับเครื่องมือ Rotate Tool ถ้าไม่เราไม่เห็น Reflect Tool ก็ให้เข้ามาที่ Rotate นะครับ แล้วก็มาเลือกเครื่องมือ Reflect จากนั้น Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรงนี้คลิก Horizontal พี่ต้องการให้วัตถุชิ้นเมื่อกี้ที่มันเป็นสามเหลี่ยมชี้ขึ้น ให้มันสะท้อนกลับมาชี้ลงแบบนี้นะครับ เมื่อมันมีลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ใช้คำสั่ง Copy นะครับ เราก็จะได้ลักษณะของวัตถุที่เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งหมดแล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ป เลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้มาที่ Object มาที่ Pattern แล้วก็มาที่ Make ตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้พี่จะขอใช้คำว่า New Pattern สาม นะครับ ท้ายๆพี่จะเลือกเป็น Brick by Row แบบนี้ แล้วก็ที่ความกว้างพี่จะใช้เท่านี้เลย แต่ความสูงพี่จะลดลง ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ สกอร์เมาส์หรือจะคีย์ค่าตัวเลขเลยก็ได้ แต่ตรงนี้พี่ต้องการทำให้มันช้าๆ เพื่อเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ถ้ามันชิดกันมากเกินไป เราต้องการให้มีช่องว่าง เราก็เลื่อนมันลงขึ้นไปอีกนะ เนี่ยครับ พี่ว่าพี่ต้องการให้มันมีช่องว่างสีขาวๆ เพื่อมันจะได้รับกับช่วงแบบนี้นะครับ สักประมาณ ประมาณนี้ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้ว เราก็คลิกดัน หลังจากนั้นนะครับเรามาดูกันเลยว่า ผลของการทำ pattern เนี่ยเป็นยังไง พี่ก็จะมาที่ Polygon Tool นะครับ มาเลือก Rectangle Tool แล้วก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง เลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล ความสูง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล แล้วก็คลิกโอเค จัดวางให้คลุมหน้า artboard ทั้งหมด pattern มันจะมาอยู่ในนี้นะครับ ใน swatch เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่มันจะอยู่ก็คือตรงนี้ เนี่ยครับ New Pattern สาม เราก็เลือกไปเลยครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ลักษณะของ pattern ที่สร้างในรูปทรงในรูปแบบของรูปทรงเรขาคณิตแบบนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ